ว่าใช่อีกิกตีว่าอีกเกลีตีมามาทำเป็นทำเป็นแล้วทำเป็นไหมเอ็นทูแทนนะนัอ้ซเตเอ็นทูแทนวันสองสาี ทำไไปทำไมเป่ไปไอแพดทำไมเป็นไอแพดมามาไม่ยมเปะมามยมเมาไม่ยเอ็นทูทูทูริกเกอร์ทูทูริกเกอร์แตรฟีเลฟีเลเฟมเฟมเดนอาเฟม เอาไม่ถ kind of <S ellt. S 1> ิกแกคานอีกี่โอบนะเด้นนะล็อกคานอีก่ล็อกเอ็นนาบลิกกเฟโอไฟแต่คานอีกีกเก้ไอแพดล็อกเวนเตเอนมินเนเดูเยอะเลยไฟดูเยอะเลยอีกิรีดดนะคานอีก่าล็อกเองยาลดนเตเอนมินเ รอหนึ่งชั่วโมงเ้ยรอหนึ่งนาทีค่ะรอก่อนท้ามเป็นอะไาไเป็นมัมีอะไรม่มมาเทสสิบสิบเอ็ดม่มนมัเวนเจ้าเซเวนหอีกินัมเบอร์เวนเต้เวนเต้นัมเบอร์คอมเี่น

ไหนอีกทริกเกดูมอถริกเเลขหนึ่งหนึ่งทีกถิกเคนเคนนายิกเคนโอเคไม่ต้องดูเคนิกเกโอเคไม่ต้องดูถริกเคนทูทเล ไม่ต้องดูแลกันทำไม่เป็นนายทำเอาเองเอ็นท <c oughs> ูแท้สี่และวันไหนอีกกิกเซกมามาสาวันวัน <c oughs> ทริกเก็ตอีกแล้วเฟมเซก I internet. Hi, the, internet. Hi, the internet. Mm -hmm. oh. well,